ศูนย์หนึ่งอี การชำระเงิน เข้าไปที่เมนูตั้งค่า การชำระเงิน สามารถเพิ่มช่องทางการชำระเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร หรือช่องทางอื่น ๆ เช่น True Money และอัปโหลด คิว อาร์ รับเงินเข้ามาได้ รวมถึงสามารถเพิ่มช่องทางภายใน เช่น GrabFood เพื่อใช้ Key Order สำหรับ track ภายในได้ ถัดมาตั้งค่าการชำระเงินบน Mobile Order แบ่งเป็นออเดอร์จากในร้าน สั่งกลับบ้าน และ Delivery สำหรับออเดอร์ที่สั่งในร้าน หากต้องการให้ลูกค้าส่งออเดอร์เข้ามาได้เลย โดยไม่ต้องชำระเงินก่อน ให้เว้นทุกช่องไว้ ไม่ต้องเลือกช่องทางการชำระเงินใด ๆ สำหรับออเดอร์แบบสั่งกลับบ้านและ Delivery หากต้องการให้ลูกค้าชำระเงิน และแนบสลิปเข้ามาก่อน หรือจะเปิดให้ชำระภายหลังได้ด้วย ก็สามารถติ๊กตามต้องการได้เลย
Speed Food โปรแกรม พี โอ เอส ที่จริงใจกับร้านค้า